นี่ครับ
ตัวนี้เครื่องยนต์พิเศษกว่าตัวอื่นใช่ไหมฮะ
อันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะ ไม่เคยเปิดกระโปรงให้ใครดูเลย
เพราะ โอเคนะฮะสวัสดีครับผมนะฮะวันนี้ก็พบกับช่องพี่บอย Channel หรือบอยสติ๊กเกอร์ปากน้ำนะฮะวันนี้เป็นช่อง EP ขายรถนะฮะไม่รู้ได้ยินเสียงหรือเปล่าเปิดหน้าดีกว่านะ ช่วงนี้ก็ต้องบอกกับผู้ชมเลยนะคือต้องหาเงินนะฮะเพื่อนโทรมาปุ๊บนี่ผมรีบมาเลยนะครับเพราะว่ามีเจ้าโลตัสคันงามด้านหลังเราเนี่ยฮะต้องบอกเลยว่า option ครบราคาไม่แพงแค่สีนี่ก็เจ็บแล้วฮะบอกได้เลยคันนี้นะฮะเดี๋ยวมาบอกราคาตอนจบแล้วกันว่าราคาเท่าไหร่บอกได้เลยว่าสุดอีกคันหนึ่งเป็นโลตัสที่แบบ สวยจอดในซุปเปอร์คาร์ได้ด้วยนะแล้วก็ไปจอดในห้างตามพวก เขาเรียกว่าอะไรซุปเปอร์คาร์ที่เขาไม่ให้จอดแต่คันนี้ได้จอดผมนี่งงแต่ราคานี่ก็ถูกเลยเดี๋ยวเราไปชมกันนะฮะว่ารถคันนี้โลตัสสีเขียวแต่งอะไรกันบ้าง โลตัสคันนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าแต่งเยอะมากแล้วทุกรายละเอียด ทางลูกค้าเรารักษารถดีมากเก็บงานสวยมาก Kevlar carbon นี่ก็ 200,000 แล้วฮะแล้วก็มีแต่งภายในนะฮะแล้วก็ ตัวค้ำโช้คก็ยังเป็น titanium นะฮะแล้วที่สำคัญนะฮะรถคันนี้มีความเบามากเพราะใช้ ปีเนียมทั้งคันนะฮะ จอดในที่ซุปเปอร์คาร์ได้ฮะเป็นหนึ่งคันที่เป็นรถซุปเปอร์คาร์ที่มองยังไงก็ยังดูแพงนะฮะตั้งแต่ผมโตมาเนี่ยผมจะว่าคันโลตัสคันนี้คันละ10 ล้านฮะ ถือว่าเป็นรถที่น่าขับมากราคาตอนนี้ถูกมากลองไปชมคลิปกันครับผม โอเคนะครับเป็นไงครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับรีวิวเมื่อกี้เป็นโลตัสนะฮะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ารถคันนี้ปีอะไรแล้วก็มาคุยกับเจ้าของด้วยนะฮะแล้วก็เป็นเจ้าของช่องด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่บอยสวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับของพี่บอยสติ๊กเกอร์
ครับ นี่ครับโอ้โหแบบ
Channel ด้วยนะครับ จากช่องเควินบีเคครับผม
ฝากติดตามด้วยเดี๋ยวบอยลงลิงก์ข้างล่างนะฮะวันนี้นะฮะต้องบอกว่าเป็นกูรูนะฮะแล้วก็เป็นเจ้าของรถคันนี้ด้วยซึ่งต้องให้เขามารีวิวฮะกับรถซุปเปอร์คาร์ที่ทุกคนใฝ่ฝันในราคาแค่ 2,900,000 บาทแต่งเต็มมากแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารถปีอะไรแล้วก็แต่งอะไรบ้างกับคุณเควินคันนี้ฮะไป คันนี้ก่อนนะฮะว่าคันนี้เนี่ยเป็นโลตัสปีอะไรครับคุณเควิน
โอเค ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าคือโลตัสทุกคันที่ผมขายเนี่ยคือผมรักมากนะแต่ว่าคือความจริงไม่อยากขายเลยแต่ว่าด้วยความที่ทำธุรกิจเนี่ยต้อง
เออ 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 ต้องขายมัน
ทำให้มันหมุนออกไปเพราะฉะนั้นทุกคันที่ออกไปจากผมบอกเลยสภาพดีเยี่ยมทุกจุดนะครับคันนี้ก็เสียดายมากๆ
ครับ ได้ครับผมโอ้ยเป็นรถของเราเนี่ยแหละแล้วก็แบบตอนนี้เบื่อแล้วอยากขายนะ
ครับ
เบื่อแล้วขายเพราะว่าในราคาที่ถูกด้วย
ครับ
แค่2.9 ล้านจริงเหรอโอ้โหปกติซื้อมา
ใช่ครับพี่บอย
3-4 ล้านเลยนะ
ครับผมป้ายแดงนี่เกือบ5
ชุดตรง
ล้าน
เกือบ5 ล้านนะ
ใช่ครับ
ตัวนี้เนี่ยรถปีเนี้ยประมาณปีนะครับพี่
คันนี้ปี 2009 นะครับผมแล้วก็คันนี้เป็นรุ่นนะครับชื่อรุ่นว่า
2009โอ้
Lotus Elise S นะ
Elite S
ใช่เพราะนั้นคันนี้จะมีตัวเครื่องเป็น
ครับผม
1ZZ พร้อมกับเกียร์ 5 สปีดนะครับผมแล้วก็ด้วยความที่คันนี้นะครับเป็นรถที่ทำเต็มเลยจะมีเทอร์โบด้วย
จะมีเทอร์โบด้วย
คันนี้มีเทอร์โบด้วยคันนี้แรงม้าอยู่ที่ลงพื้นอยู่ประมาณ
เจ็ด
260 ม้า
เจ็ดเบาขนาดนี้เอาอยู่เนี่ย
ครับ โอ้เอาอยู่เลยครับเพราะว่าช่วงล่างโลตัสโคตรดีอยู่แล้ว
มางั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มด้านหน้าเลยตัวลิ้นคาร์บอน
ได้เลย
Kevlar นี่เป็นของอะไรครับพี่
เดี๋ยวมาดูก่อนตัวลิ้นตัวนี้ต้องบอกก่อนชุดแต่งคันนี้เป็นชุดแต่งคาร์บอนจาก
ครับ
Luxury Part หมดเลยนะครับเป็นคาร์บอนแท้เลยนะครับ
อ๋อ Luxury Part
จากของพี่บิ๊ก
ของพี่บิ๊ก
Luxury นะครับ
Luxury บ้านเราเนี่ยเองโอเคนะฮะ
ใช่ครับผมแล้วก็นี่เลยครับป้ายทะเบียนยูมามอเตอร์
ศูนย์รูมแห่งรถยนต์
ใช่ครับผม
รถดีๆเท่านั้นที่จะอยู่โชว์รูมนี้
ใช่ครับส่วนคันนี้นะสังเกตนะตัวไฟหน้าจะเป็นฝั่งละ2ตาก็คือตัวนี้จะเป็น body Lotus body ตัว S2 นะ
S2 เป็นคล้ายๆเหมือนตามด
เป็น S2 ถูกต้องหน้าตาเหมือนพวกเอเลี่ยน
อ๋อ เอเรียนตามดเนี่ย
ตัวนี้ความจริงนิยมแล้วก็ขายดีที่สุดในโลตัสเลยนะ
โอ้ผมว่าทำไมรถคันนี้ยังอยู่ในหมวดซุปเปอร์คาร์ครับพี่ผมถามหน่อย
ทางนี้ดีกว่าไอ้โลตัสอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดว่าอยู่เมืองนอกเนี่ยที่คนเขาชอบเรียกว่าซูเปอร์คาร์เพราะว่าด้วยความที่เทคโนโลยีของตัวถังเนี่ยตัวถังมันทำมาจากอลูมิเนียม
ครับ ครับ อ๋อ
ซึ่งรถทั่วไปเขาไม่ทำเขาก็เลยเรียกว่าเป็นแบบเหมือนซูเปอร์คาร์ราคาจับต้องได้แต่ว่าถ้าอยู่บ้านเราก็ถือว่าเป็นซูเปอร์คาร์
ครับ
killer อย่างนี้ดีกว่า
killer นะฮะ
ได้ครับจอดในห้างซูเปอร์คาร์พาร์คได้ครับ
ตรงที่
จอดได้ครับ
คือเขาจอดได้เลย
จอดได้ครับผม
ในราคาที่2 ล้านเองนะ
ใช่ครับ
โอ้แต่ถ้าเป็นจริงๆก็
จอดได้
4-5 ล้านก็ถือว่ายังเป็นราคาซุปเปอร์คาร์อยู่นะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูช่วงจมูกหน่อยตัวนี้ปกติช่องจมูกเนี่ยเขามีแบบนี้มาปะ
จอดได้ครับ ตัวนี้จะเป็นสั่งของแต่งมาครับเป็นของ Luxury Part เลยเป็นคาร์บอนทั้งชิ้นเลยนะครับซึ่งปกติแล้วตัวนี้จะเป็นแค่ตัวพลาสติก ABS เฉยๆ
อ๋อเป็นสีดำด้านธรรมดาใช่ไหมตัวนี้ทำเป็นคาร์บอน Kevlar มาด้วย
ครับ ใช่ครับอันนี้ก็เลย ทำเต็มเลยถูกต้อง
โอ้โหแล้วตัวสีของตัวรถของคุณเควินเนี่ยตัวนี้เนี่ยเราได้ทำมาปะ
เงาแว็บ สีตัวนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานที่ต้องบอกว่าหายากด้วยตัวชื่อสีเนี่ยชื่อว่าสี
สีแท้
Krypton Green พี่บอย
Crystal Green
Krypton Green
มองแล้วมันเหมือนสีเลมอนนะเขียวเลมอนนะแต่คือมองที่กล้องเนี่ยมันจะออกเป็นเขียวออกอันนี้ไป
ครับ ครับ
ถ้าจริงๆแล้วตัวจริงจะสวยกว่านี้เยอะนะ
จริงๆแล้วมันจะเข้มกว่านี้
มันจะเข้มกว่านี้นะฮะมาเดี๋ยวตัวล้อ
ครับ ลองดูข้างหลังเดี๋ยวก็เห็นว่ามันเข้ม
อ่ะ ใช่โอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาดูตรงล้อก่อนล้อเนี่ยเป็นล้อของโลตัสเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับล้อโลตัสเนี่ยจะเป็นล้อคู่หน้ากับคู่หลังไม่เท่ากัน
ครับ
คู่หน้าจะเป็น16นิ้วคู่หลังจะเป็น17นิ้ว
อ๋อ
นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะรัดด้วยยางซอฟ
ทำไมล้อมันไม่เท่ากันอ่ะ16กับ17เขามาทำเป็น
ด้วยความ
body ของเขาอ่ะ
เขาต้องการให้ Weight balance ของรถให้มันพอดีกัน
อ๋อ
ก็เลยต้องคำนวณมาแล้ว
aerodynamic ได้ดีขึ้น
aerodynamic ที่ดีและขับดีมากนะครับ
อ๋อนะฮะโอ
คันนี้เบรกแดงของโลตัสนะฮะเบรกสีแดง
เค ครับผม ครับ
ครับ
ป่ะโอเค อันนี้ก็เป็น diffuser ไหมฮะหรือว่าเขาเรียกว่า
ตัวนี้เป็นสเกิร์ตข้าง Kevlar
เป็นคาร์บอนนะฮะ
คาร์บอนเลยใช่ครับ
งานแท้เหมือนกันนะฮะสวยงามมากนะฮะ
ต้องครับผม
แล้วก็ตรง
สกู๊ปดักลมคาร์บอน
คันสกู๊ปอีกเพิ่มมานะฮะโอ้โหนะฮะท่านผู้ชม
ครับ กระจกข้างคาร์บอน
นี่กระจกข้างกระจกนี่คาร์บอนนะฮะ
นี่ฮะ คาร์บอนทั้งคันตัวนี้เป็น
นี่
lightweight หมดเลย
สกู๊ปด้านบนนะครับปกติไม่เคยเห็นนะนี่ตัวนี้สวยมาก
ครับ ครับ
สกู๊ปด้านบนนี่เป็นคาร์บอน Kevlar ตัวนี้ทาง
สั่งจากพี่บิ๊กหมดเลยทั้งคัน
สั่งมาหมดเลยใช่ไหม
ถูกต้องครับ
โอเคนะภายนอกก็จะประมาณนี้แต่งแบบทับทั้งคันนะฮะ
ครับ
นี่มาดูด้านหลังอีกคือปีกหลังนะฮะ ตัวนี้ก็เรียกปีกแมงสาบเนี่ย <laughs> ผมเรียกชอบผิดเรียกตลอดอันนี้ก็เรียกอะไรฮะ
ขนาดหลัง
ขนาดหลัง
คาร์บอนขนาด
โอ้เป็นทั้งทุกชิ้นนี่คาร์บอนหมดเลยนะ
ใช่ครับผม
โอ้ใครได้ไปนี่โคตรกิ๊บเลยนะผู้ชมผมนี่แม้กระทั่งขายรถเนี่ยผมรู้สึกว่าผมยังชอบคันนี้เลยนะ นี่แล้วดู wing หลังฮะปีกก็เป็นคาร์บอนแท้ฮะ
ใช่ wing หลังเป็นทรงของ Exige ครับ260 นะฮะ
นี่บอกราคาได้พี่แบบคาร์บอนทั้งคันขนาดนี้พี่ทำมาเท่าไหร่เนี่ย
200,000ครับผม
เจ็ดนะผมก็เชื่อนะเพราะว่าของทางพี่บิ๊กเนี่ยเขาค่อนข้างจะเก็บงานละเอียดและเนียบมาก นะฮะโอเคประมาณนี้นะฮะไฟท้ายก็
เป็นรุ่นใหม่แล้วเป็น
เดิมๆอ๋อ
LED นะฮะ
LED นะฮะ
ไฟท้ายจุดไฟท้ายจุดเดี๋ยวเปิดให้ดู
อ๋อปกติจะเป็นแค่โอเค
ครับเดี๋ยวเปิดให้ดู
ครับผม
ไฟท้ายเปิดให้ดู
อ๋อ แล้วตรงกลางเป็นไฟเบรกนะฮะ
ถูกต้องเป็น LED หมดเลยเหมือนกัน
เออสวยว่ะเหมือน Skyline เลยนะ
ครับ ใช่ครับโดนัทเลย
โอเคแล้วก็มี diffuser ด้านหลัง
diffuser หลังเป็นคาร์บอนเช่นกันนะฮะ
เป็นคาร์บอนเช่นกันฮะมองใกล้ๆเห็นเปล่า
คาร์บอนหมด
คาร์บอนหมดเลยนะทั้งชิ้นเลยนะ
ครับ
นี่นะฮะ โอเคงั้นเดี๋ยวคุณเควิน โดยรอบเนี่ยประมาณนี้ใช่ไหม
ครับ
ก็แต่งไปประมาณเกือบ 200,000 นะฮะ
อ่าฮะ
เฉพาะคาร์บอนกับ wing หลังทุกตัวเลยนะทุกชิ้นเลยทุกชิ้นงานอย่าไปดูภายในฮะมีคำว่าสุดอีกแล้วจบด้วยเครื่องยนต์นะฮะรุ่นนี้ปีเทอร์โบด้วยใช่ป่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปชมกัน
มีเทอร์โบด้วย ครับพี่บอย
ไป
หล่อ
ประตูให้ดูหน่อยฮะ
ได้ครับพี่บอย
วันนี้เราเป็น
วันนี้เรามาคือทำเพื่อช่องแฟนคลับพี่บอยโดยเฉพาะเลยสำหรับคนที่ชอบโลตัส
กูรู โอเคนะฮะเราก็ไปติดตามช่องของคุณเควินนะฮะ
นะครับ
BKK
เควิน BK ครับสับตะไคร้ด้วยนะจ๊ะ
ครับผม จ้า
<laughs> นี่ <laughs> ชอบ
ด้านในนะฮะ
ครับ
ด้านในนี่เป็น ตัวดั้งเดิมหมดแล้วครับพี่
คือข้างในตัวนี้เป็น minor change หมดแล้วเพราะนั้นตัวพวงมาลัยก็จะเป็นทรงใหม่3ก้านเป็นของโมโม่
โมโม่นะฮะ
ครับหัวเกียร์ก็จะเป็น้หัวเกียร์ที่เป็นอลูมิเนียมแล้ว
โอ ครับผม
นะครับตัวนี้มีเครื่องเสียงเอาพายมาให้จากโรงงาน
อ่าฮะ
ครับแล้วก็คอนโซลนี่คือสภาพอยู่ในสภาพที่เนียบมากยิบเลยทั้งคัน
โอ้โหกิ ฟมากนะผู้ชม
ครับ
นี่ฮะเป็นเครื่องเสียงลำโพงดูด้านหน้านะฮะมีตัวด้านหน้าแล้วก็มีตัวด้านหลังไหมฮะ
ลำโพงจะเป็นคู่หน้า
อ๋อมีด้านหลังในคู่หน้าคู่หลังนะฮะ
กับข้างหลังใช่ครับ
ของ Alpine นะฮะ
ของเอาพายจากโรงงานเลย
โอ้โหนี่ท่านผู้ชมมีเบาะอีกนะฮะเบาะนี่ของอะไรครับ
เบาะเป็นของโลตัสครับเป็นเบาะแล้วก็ทำหุ้มด้วยหนัง Alcantara ครับผม
อ๋อนี่คือเบาะเดิมของโลตัสนะฮะ
เบาะเดิมเป็น bucket เลย
โอ้โหสวยมากเหมือนทรง bucket seat เลยนะ
ซีทเลยใช่ครับ
ใช่ฮะ
แผงประตูก็เป็น Alcantara นะครับพี่บอย
นี่ฮะแผงประตูเป็น Alcantara ด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ฮะ ผมว่างบราคา 20,000 นี่คือแบบเก็บกิฟขนาดนี้ผมว่าคุ้มนะ
20,000เองเหรอ
เอ้ย2 ล้านครับพี่ <laughs> 2,090,000ครับไปมุกอันนี้มุกอันนี้มุก
โอ้ดีเนาะ
อันนี้นะฮะแล้วก็เป็นข้างในก็จะเป็นแนวคล้ายๆเหมือนกับอลูมิเนียมทั้งคันนะฮะ สวยมากโอเคงั้นเดี๋ยวคุณเควินพาไปชมเครื่องยนต์หน่อยฮะ
ได้เลยครับพี่ นี่ครับ
ตัวนี้เครื่องยนต์พิเศษกว่าตัวอื่นใช่ไหมฮะ
อันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะไม่เคยเปิดกระโปรงให้ใครดูเลย
โอ้โหนะฮะเป็นไงนะคุณเควินทำไมไม่เคยเปิดกระโปรงให้ใครเลยฮะ
ครับ ไม่เคยเปิดกระโปรงให้ใครดูเลยนี่เปิดให้ดูแบบโอ้โหทั้งช่องดูอ่ะคิดดูเป็นแสน
ครับ โอ้ยเก็บ นี่เก็บ คือคุณเควินนะคือรถคุณนี่เหมือนป้ายแดงดีๆเลยนะ
ครับ
คือรายละเอียดเนี่ย detail ต่างๆเก็บงานแบบโอ้โหฉ่ำมากสวยมากอ่ะ
ครับ
ฉ่ำคือหมายถึงแบบมันใหม่มากแล้วก็กริบมากเลยฮะ
ครับ
ภายในเครื่องก็ยังไม่มีตัว
ไม่มีเยอะไม่มีซึม
ไม่มีเยอะไม่มีซึมเครื่องยังดูใหม่มากท่านผู้ชมแหมอยากจะเปิดกลางวันให้ดูนะฮะอันนี้ก็ถือว่าสุดยอดละตัวนี้นะมีอินเตอร์ก็เข้ากับว่าเรามีตัวเทอร์โบด้วยเนี่ย
ครับ ถูกต้องครับมีตัวเทอร์โบตัวนี้โบออฟฟาวอยู่ตรงนี้
อ๋อที่บอกไว้นะโอ้โห
ครับเป็น 1ZZ เทอร์โบนะครับ
7K 1ZZ เทอร์โบด้วยฮะ
แรงๆเลยครับ
สุดอะสุด
ขับแล้วมีเสียงเทอร์โบอ่ะปิ้วปิ้ว
เฮดฟิลนะฮะเนื่องจากโอเคก็ถือว่าดุดันนะฮะ
อ่าฮะ
คันนี้นะฮะต้องบอกกับผู้ชมเลยนะมานะฮะสำหรับเจ้าคันนี้โลตัสคันนี้นะฮะเปิดราคาอยู่แค่2,900,000 บาทจริงๆแล้วลดราคาเนี่ยตั้งแต่ยังไม่ได้แต่งอะไรเลยอะ
ครับผม
ราคาตลาดอยู่เท่าไหร่ฮะ
ราคาตลาดก็ตั้งอยู่ประมาณ2 ล้านกว่านะเดิมๆนะจะมี
ไม่เอาแบบว่ามือหนึ่ง
โอ้ถ้ามือหนึ่งเนี่ยโอ้โห
เนี่ย
เกือบ5 ล้าน
5 ล้านนะไม่ได้แต่งอะไรเลยนะ
อีลิสเนี่ย เดิมๆนะ
เดิมๆนะฮะแต่เนี่ยออปชั่นมาเต็มมีแถมตั้งแต่งเครื่องอีก
ครับ ครับ
สำหรับรถวัยรุ่นนะถ้าใครที่แบบยังดูว่าราคาไม่ถึง GTR นะผมว่าเล่นโลตัสนี่ผมว่าเฟี้ยวนะ
แรง
วัยรุ่นเนี่ยผมว่าวัยรุ่นอเมริกาก็ชอบวัยรุ่นคนไทยก็ต้องชอบเพราะว่ามาเสียดสีกับในราคาที่ไม่แพงมากแต่
ครับ ใช่
TR ตอนนี้หลักๆก็อยู่ประมาณ4 ล้าน
GTR ประมาณ5 ล้าน
5 ล้านอยู่
ใช่ครับ
เนี่ยผมว่าเล่นตัวนี้ราคาแม่งก็ถือว่าสุดยอดขับไปไหนนะผมว่ามองแล้วยังเป็นซุปเปอร์คาร์จริงๆนะ
ครับผม อ่าฮะ
แต่ GTR คนก็มองเป็นนิสสันบางครั้งบางที่ก็ไม่ให้ไปจอดใช่ไหม
ใช่ใน GTR นี่จอดไม่ได้นะจ่ายแพงกว่าแต่ว่าเขาไม่ให้จอด
จอด ไม่ให้จอดเลยเหรออย่างเช่นอะไรนะสยาม
เขาไม่ให้จอด สยามพารากอนให้จอดข้างๆแทนไม่ให้ขึ้นราง
สยาม ให้จอดข้างไม่ให้จอดในฮอ
ไม่ให้
โอ้โหโหดร้ายทารุณ
ครับ
โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่บอลหน่อยแล้วก็ฝากช่องพี่เควินหน่อย BKK
ขอบคุณครับ ขอบคุณแฟนคลับของพี่บอยสติ๊กเกอร์ Channel มากๆครับผม
ครับผมเดี๋ยวผมลงลิงก์ให้นะฮะฝากติดตามด้วยนะฮะช่องนี้มีแต่เรื่องรถแล้วคนที่สนใจเรื่องรถนะฮะเราเข้ามาดูได้2ช่องเลยฮะรับรองว่าถูกใจแน่นอนและถูกกว่าเพื่อนแน่นอนบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับ โอ้